นี่ครับไปเลยครับผมมื่อนี้ เทพื้นครับผม เทพื้นคนเดียวครับ กองนี่1,000ครับนี่1,000ได้ครับนี่ งบ 1,100 1,200ครับ1,100 1,200เทพื้นทางขึ้น มาครับ ปูด้วยเสือน้ำมัน ใส่ไว้ไวเมตร ไวเมตร วันนี้ครับตัดสินแล้วแต่ว่าก็ดีเคครับ ปูพื้นได้ครับเพราะว่ามีเสื้อน้ำมันอยู่แล้ว บ่ต้องซื้อครับ
อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ คืออะไรครับความคิวเร็วเล่นแรงเหรอครับได้ครับได้ครับ
คอมเมนต์ได้แล้วครับเนี่ย เฮ็ดแบบผมอยู่บ่ ทำเหมือนกันไหม
ก็ลูกติด
ปูเสื้อน้ำมันเทเลยครับเนี่ยพ่อวันนี้ครับเนี่ย
ช่างแม่งครับมันออกช่างแม่งครับเราแม่งกันเถอะครับคุณเลยครับ
6 สอบ7 สอบครับปูน 7สอบ ที่ประมาณสัก
กดสิครับคุณกดสิครับคุณ
339ประมาณ10ตารางเมตรครับ ที่ประมาณ10ตารางเมตร6สอบ ปูน7สอบ
ก็เร็ว
นะครับงบ1,000กองละ1,000นะครับ
เข้ามาแล้วนะเนี่ย
1,100 บาท
ผู้ติดผมแรง ได้เหรอครับ
ทำคนเดียวครับ มันจะออกมาเป็นยังไงครับเนี่ย รอดูครับผมฝนก็จะตกเพราะฝนครับ ฝนก็ครึมๆเพราะฝนเลยล่ะ รอดไม่รอด ทำแข่งกับฝนครับ ฝนจะตกแล้ว ดูวิธีการสมนะครับผมสมเรียบร้อยแล้ว เอามัดครับผม เสร็จแล้วพี่น้อง ฝนก็ที่ตกโอ้ฝน ที่ตกครับผม ฝนเหลือ เดี๋ยวตรงนี้ต่อ 1,000 บาท ยังไม่แห้งครับพี่น้อง ยังไม่แห้งยังไม่แห้ง ใจเย็นเย็น ไปเหลือผมต่อครับพี่น้อง ก็เสร็จเป็นอันเสร็จครับวันนี้ครับผม ตั้งขึ้นจนค่ำครับผม ตั้งแต่4 โมงเช้า 4 โมงเช้าฮอด บ่าย 3แล้วครับตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง ทำคนเดียวครับ นะฝนก็สิตกฝนมันหึมหำหึมหำเลยปะนี่เฮ็ดแล้วฝนตกเลยครับพี่น้อง มันจะหมายความว่าไงนะนี่ เหลือๆครับ ไปดูอยู่ รถหนึ่ง ปูนเหลือมาใส่ตรงนี้ นี่ก็ใส่ ลงทุนไป 1,000 บาท ลงทุนไป 1,000 บาทครับ ปูน6 สอบครับ นี่ อีกสอบหนึ่งเหลือๆครับสอบที่7 6,000 บาท 1,000 บาทครับพี่น้อง หมดคำสิเว้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วเราฝนตกว่าซั่น หมดคำสิเว้าเลยปูนยังบ่แห้งเลย โอ้ยใหญ่เทลงมาพี่น้อง มันช่วยคัก ทุกมื้อมันก็บ่ตกฝน ตกจักสิเป็นสภาพนะครับ ปูนยังบ่ทันแห้งดีเลยตกก่อนพี่น้อง จังไดก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะการ ทำงานครับผม ลงทุนไป100 1,000กับ100 บาท 1,100 ครับได้ประมาณนี้แหละครับ ทำเองครับแต่จ้างเขาก็หนักอยู่เด้อครับนี่ สำหรับ คนที่คิดว่าจะเทพื้น คิดว่าจะหมดหลายครับหมดบ่หลายหรอกครับ หมดบ่หลายครับ ของผมหมด ปูน6 สอบ ปูน6 สอบ ใต้คิวหนึ่งนี่แหละครับ ใต้สร้างมา6 สอบของเก่าเหลือนิดๆสภาพครับ เบิ่งสภาพมืออื่นแกะออกจะเป็นช่วงไหนครับ มืออื่นยังทายไหมครับ รอ เอาผ้าคลุมบอกมันจะเป็นยังไง
เปิดไปทานสามสอง
เปิดดูแล้ว
โอ้ยใหม่นี่มันได้ยังเฮ็ดได้เบิด
เสร็จแล้วครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี้ ลายหายไปหมดเลย ใส่ได้พี่น้องใส่ได้ เดี๋ยวมันแรงไม่สวยไม่สวย เพราะว่าฝนตก
ต่ำ
ฝนตกครับฝนตก
ยินบ่ ต่ำ
โอเคครับผมแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสบายดี